ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมใกล้แล้วนะครับสำหรับการออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้แอดก็มีนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผม มาบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับเลขเด็ดหวยดังนะครับผมงวดนี้ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับหวยซองพิเศษนะครับ สำหรับหวยซองพิเศษงวดนี้นะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ห้านะครับผมสำหรับเลขสองตัวบนนะครับสำหรับเลขสองตัวบนนะครับศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับตามด้วยเก้าศูนย์นะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขสองตัวบนหวยซองพิเศษนะครับ สำหรับเลขสองตัวล่างนะครับหวยซองพิเศษนะครับก็จะมีนะครับ แปดศูนย์แล้วก็แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับผมนี่นะครับใครชอบตัวไหนนะครับ ใครชอบตัวไหนนะครับจดไว้นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ เลือกเอานะครับสำหรับหวยซองพิเศษนะครับใครชอบตัวไหนนะครับ แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับผมนี่นะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับสำหรับหวยเด็ดเลขดังนะครับสำหรับเลขมงคลงวดนี้นะครับผม สำหรับเลขมงคลงวดนี้นะครับก็จะมีนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับก็จะมี เจ็ดสองแปดนะครับเจ็ดสองแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดหกเก้าตามด้วยสี่เก้าห้าและเก้าศูนย์สี่นะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขมงคลเลขสามตัวนะครับนี่นะครับ ซื้อเอาเลยนะครับไปหาซื้อเอาเลยนะครับผม ส่วนเลขสองตัวนะครับสำหรับเลขมงคลเลขสองตัวงวดนี้นะครับก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็สองแปด หกแปดแล้วก็หกเก้าตามด้วยเจ็ดศูนย์นะครับผมนี่นะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับเลขมงคลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบสี่นะครับผม ใครชอบตัวไหนนะครับใครชอบตัวไหนนะครับจดไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาล ในงวดต่อไปด้วยนะครับผมนะครับเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวต่อไปนะครับ สำหรับแนวทางนะครับไอ้ไข่ให้โชคนะครับงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับผม นะครับหวยไอ้ไข่ให้โชคนะครับงวดนี้ก็จะมีนะครับสองตัวนะครับตัวแรกนะครับสามหก แล้วก็สามเก้านะครับผมมีแค่นี้นะครับนี่นะครับสำหรับเลขไอ้ไข่ให้โชคนะครับสามหก สามเก้านะครับผม เรามาดูหวยยี่ปัวกันนะครับหวยยี่ปัวนะครับผมงวดนี้นะครับ ชุดมั่นใจนะครับอันนี้แอดเอามานะครับอันนี้เอาแอดเอาชุดมั่นใจมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เผื่อมีใครสนใจนะครับผม ก็จะมีนะครับแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับสำหรับเลขสามตัวก็จะมีนะครับ เก้าแปดศูนย์นะครับเก้าแปดศูนย์นะครับผมนี่นะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับหวยยี่ปัวนะครับชุดมั่นใจนะครับผม งวดวันที่สิบหกนะครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับผม เหลืออีกห้าวันเท่านั้นนะครับเหลืออีกห้าวันเท่านั้นนะครับสำหรับการออกผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ใครที่เข้ามาขอคนละหนึ่งไลค์นะครับใครที่เข้ามาขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนี่นะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับ รวมเลขเด็ดหวยดังนะครับสำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะครับผม สำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะครับ นี่นะครับผมใครกำลังตามนะครับ นี่นะครับใครกำลังหานะครับใครกำลังตามเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับผมนี่นะครับขอขอบคุณแนวทางนะครับ สำหรับแม่น้ำหนึ่งให้มาเป็นสามตัวนะครับเลขสามตัวก็จะเป็น ห้าสองสี่นะครับห้าสองสี่นะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับนี่ สองตัวก็จะมีสองสี่ สองห้าแล้วก็ห้าสี่นะครับผมนี่นะครับอันนี้แอดเขียนเองนะครับ อันนี้แอดเขียนเองนะครับแม่น้ำหนึ่งให้มาสามตัวนะครับผมนี่นะครับ ห้าสองสี่นะครับแม่น้ำหนึ่งให้มาห้าสองสี่นะครับนี่ ใครสนใจนะครับไปหาซื้อไว้เลยนะครับไปหาซื้อไว้เลยนะครับลอตเตอรี่นะครับผม เรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปนะครับสำหรับ หวยนะครับสำหรับเลขเด็ดนะครับดุยพลันนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบสี่นะครับผม ใครที่กำลังตามหวยนะครับหวยอาจารย์ดุยพลันนะครับงวดนี้นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ ให้มาแล้วนะครับให้มาสามตัวและสองตัวนะครับสำหรับเลขสามตัวก็จะมีนะครับ หนึ่งเจ็ดสามนะครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับผมแล้วก็ สามเจ็ดเก้านะครับตามด้วยเจ็ดสามเก้านะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับสำหรับเลขสองตัวก็จะมีนะครับผม เจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับแล้วก็สามเก้านะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขอาจารย์ดุยพลันนะครับ ใครชอบนะครับใครชอบนะครับผมเลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมใครชอบนะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับผม นี่นะครับ สำหรับ X สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ท่านถามหานะครับเลขอาจารย์แปะนะครับเลขแปะองค์ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นชุดเน้นล่างนะครับอันนี้เป็นชุดล่างนะครับผมนี่นะครับ แอดเอามาเป็นชุดล่างนะครับสำหรับเลขล่างนะครับเผื่อมีใครชอบนะครับผมใครที่ตามหานะครับ ก็จะมีนะครับผมศูนย์สี่ ศูนย์หกนะครับแล้วก็แปดศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับแล้วก็สี่หกแล้วก็สี่แปดแล้วก็หกแปดนะครับผมนี่นะครับ ตามด้วยเก้าศูนย์นะครับตามด้วยเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่นะครับผม เก้าหก เก้าแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับใครกำลังตามหานะครับผม นะครับใครกำลังตามหาเลขอาจารย์แปะประมาณนี้นะครับผมชุดล่างนะครับผมอันนี้เป็นชุดล่างนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหวยอาจารย์แปะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับนะครับสำหรับนะครับ อันนี้แอดก็เคยลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้แอดก็จะมานะครับเป็นแนวทางอีกนะครับสำหรับให้เป็นแนวทางอีกนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ หวยลือลั่นสนั่นเมืองงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบสี่นะครับผมสำหรับตัวเน้นนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับบนล่างนะครับก็จะมีสามห้านะครับแล้วก็เก้าห้า สี่ห้า เก้าสามแล้วก็สี่สาม เก้าหนึ่งนะครับผมนี่นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับตัวเน้นนะครับผม ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองล่างนะครับชุดบนล่างนะครับอันนี้เน้นบนล่างเลยนะครับผม เน้นบนล่างเลยนะครับเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับมีทั้งหมดหกหางนะครับ เก้าห้าแล้วก็สามห้า สี่สามแล้วก็สี่ห้านะครับผมนี่นะครับผม แนวทางลือลั่นสนั่นเมืองงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบสี่นะครับผม ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมขอบคุณครับ